เฮ้ยขึ้นจะลาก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  เฮ้ยไปแล้ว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 เออโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย อุ้ย
สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันปันก็อยู่ที่เขื่อนแม่ประจันเพชรบุรีเช่นเคยนะคะ วันนี้ปันปันก็มาตกปลากับพวกป้าๆแล้วก็แม่ด้วยนะคะ อยู่คนละจุดกัน ปันนะเห็นปลาคุบใช่ไหมตรงเนี้ย ปันก็เลยลองลงมาก่อน แต่ถ้าปลาไม่กินนะเดี๋ยวค่อยตามผู้ป้าเขาไปนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่มีแดดอากาศครึมๆทั้งน่าจะทั้งวันนะอากาศแบบเนี้ย ก็ต้องตามไปรับชมกันนะคะ ว่าวันนี้ปลาจะกินเบ็ดปันหรือเปล่าอากาศแบบเนี้ย ไปค่ะไปตกปลากัน
บอกแล้วไงเป็นไงบอกแล้วมันตอดใช่ไหม
ได้แล้ว
มาแล้วครับ ตัวแรก
ตัวแรกได้แล้ว
เห็นมันตอดตึ๊บตึ๊บตึ๊บทีแรกเลย มาแล้วตัวแรกนะครับ ของเช้าวันนี้
วันนี้ดีหน่อยไม่ต้องลงน้ำ
ใช่วันนี้ไม่ต้องลงน้ำ
เดี๋ยวค่อยลงน้ำทีหลัง
เพราะแดดไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่ วันนี้อากาศดี
เปิดมาแล้วตัวแรกครับผม วันนี้อากาศดีนะครับดูมีแต่เมฆไม่มีแดด บรรยากาศอย่าง50-50อยู่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด ลากลากลาก อุ้ยมาแล้ว ว้าวมาแล้วตัวที่สอง
ว้าว ว้าวว้าวได้ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่หุยจะหลุดแล้วนะเนี่ย โอ้ยดีๆครับดีๆนะครับดีๆนะครับ
ดีครับดีครับ
ดีน่าดูเลย
โอเค หลังจากที่รอจุดตรงนั้นไปครึ่งชั่วโมงไม่ต่อเลยนะคะ
ครับ
มันก็เลยย้ายที่มาใหม่
ครับผม
เพิ่งจะได้ตัวแรกค่ะเพิ่งจะได้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองละ
ตัวที่สองแต่เป็นตัวแรกที่ย้ายมาใหม่นะ
ใช่
คือ ตอนนี้ไม่ต้องลงน้ำนะครับเช้าวันนี้ ก็ถือว่าดีหน่อย เพราะระดับน้ำมันก็ ไม่ลึกมาก ก็เลยไม่ต้องลงน้ำ
ไม่ประเด็นคือปันแอบมองผู้ป้าอยู่ฝั่งนู้นว่าเขาลงน้ำแล้วปลากินหรือเปล่าปลาไม่กินปันก็เลยไม่ลง
นู่นนะครับป้าป้าอยู่ทางนู้น นู่นเลย อยู่ไกลเลย วันนี้มากับผู้ป้าป้านะครับแต่มาคนละคันกัน เขาไปตกด้านหน้าเราก็มาลองแถวนี้ดูก่อน ต่อแล้วต่อแล้ว
สวย
ลากไปไหนลากไปไหน เอ้ย ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอ้าวคันนี้เลยเหรอ สองคันสองคัน อุ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าว ปลาโถเอ้ยนึกว่าปลา ไม้นี่เอง เอ๊ะ ปลาอะไรฮุบ คันจิ้วตอดตึ๊บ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  อุ้ยว่าแล้วตัวอะไร ไอ้หมอตะกับ กระเด็นตกข้างล่างไปเลย
เลย
แล้วเราก็ได้รู้ว่ามันคือตัวอะไรที่ตอดแล้วเหยื่อเสีย มองไม่ค่อยเห็นทุ่นเลยเนาะมันมีคลื่น ตอดตอดตอด โอ้โอ้โอ้มามามา ตัวเบอเริ่มเลย นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ วันนี้เขามีร่มกันแดดมาด้วยนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็มีชุดด้วยนะ
แล้วก็มีชุดกันน้ำด้วย ไม่เปียกอีกต่อไป
โอ้นึกว่าตัวเล็กนึกว่าปลาหมอตะกับ
นะ โอ้ตัวใหญ่เลยปลาตะเพียน ท้องป่องเลย นี่นะครับหลังจากลงน้ำตัวแรกมาตอดอีกแล้วคันนู้นตอดนะ สีแดงอ่ะ เมื่อกี้มันตอดอยู่ ตึ๊บตึ๊บสองที
โอ้ปลาคุ
เอ้ยมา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  โอ้ยมาแล้ว ปลานิลเราได้แล้วและแล้วเราก็ได้ปลานิลแล้วนะครับหลังจากที่เริ่มลงน้ำ มาแล้ว
โอ้รอนานพอสมควรนะ
รอนานเลยอะ ไม่พอสมควรอะนานเลยแหละ ก็จะมาได้ ใช้เวลานานเลย นู่นนะซ้ายมือ
เหรอ
เอา
ติด
เหรอ เฮ้ยคันนี้จมแล้วคันเล็กคันเล็กคันเล็ก ลากไปแล้วลากไปแล้ว มาแล้ว
อืม
มันลากไปเลย
อืมได้แล้ว
มาได้มาแล้ว
นี่
เมื่อกี้มันหลอกกินอีกคันนะครับ
ใช่ เราก็หลงเชื่อคันนี้ไง
เรา ไปหลงเชื่อคันนี้อีกคันหนึ่งก็ลากไปเลย ดียังเจอนะ เอามาใหม่ จม
อื
เฮ้ย
ม
เอาใหม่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  เย้เอ้ยหลุด
วาย อุ้ย โดนหลุดเลย
มันแค่ตึ๊บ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  โอ้โห
ก็มาตอดนานแล้ว
เป็นไง เนี่ยอย่าให้มันหลุดบ่อยเดี๋ยวปลาไป เพิ่งจะมาแค่2ตัวเองนะ ใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆหน่อย เอาไหมเอาไหม ยังอยู่อีกไหม ยังไงยังไงจมแล้ว จมแล้ว มันต้องให้จมแบบนี้เลยเป็นไง
เยี่ยม
เมื่อกี้หลุดไปเนี่ยเสียดายเลย นึกว่าจะไม่มาอีกแล้ว เฮ้ยตอดตอดตอดคันเล็กตอดคันเล็กตอด ระวังนะระวังนะ ยังไง จมไหมเอ่ย เฮ้ย คอยดูมันก่อนก็ได้ เงียบไปละ เฮ้ยยังอยู่นะยังตอดอยู่นะ
ปล่อยไว้ก่อน
แต่ลักษณะดึงเหมือนไม่ตัวใหญ่เลยนะ ถ้าตัวใหญ่จะต้องจมไปละ
เอาแล้วเอานอนไม่ได้
เอาตัวที่ได้ก่อนแล้วกัน มาอีกแล้วครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วหลังจากตัวที่หลุดไป
เมื่อกี้หลุดไป ใจเสียหมดเลยกลัวแบบมันจะหายเงียบกริบแล้วต้องหาที่ใหม่ ดีนะรอไม่นานมันก็เข้ามาใหม่
ไม่งั้นก็ต้องหาที่ใหม่อีก
เดือนทั้งวัน
เสียเวลาอีก
วันนี้ย้ายทั้งวันละ
จับ แน่นๆจับแน่นๆ เพื่อการมันดิ้นด้วย เอ้ยมา
ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใช่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
พอกินปุ๊บจมปั๊บ
ใช่ ตอดทีสองทีแล้วก็ดึงไปเลยเนาะ
บางตัวคือฉลาดฉลาดไปกินไส้เดือนเสียแล้วหลายรอบแต่ว่าไม่ได้ตัวโคตรฉลาดอะ
ใช่ปะ
ไม่รู้ คือเพราะว่าอันนี้มันตี
ไม่น่าใช่ จมไหมจมไหมเอ้ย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  <laughs> อะไรยังไงยังไงยังไง
สวย
จิ๊บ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 สวยยังสวย
<laughs>
จิ๊บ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 อยู่ตั้งนาน เฮ้ยคันนี้คันนี้ ยังไง
น้องวัวมา
อ้าว วัวมากินน้ำนะครับ มากันเต็มเลย นู่นอีกหลายตัวเลย มากินน้ำข้างๆเรานี่แหละ ดูน้ำดังจบๆเลย
โอ้สะดุ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่บัวอยู่ข้างหลังนะครับเอาสองคันสองคัน เอาตึ๊บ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 อุ้ย
ปลาเลยอะ
นี่ปลาอะไรปลากระสง เฮ้ย ไม่ใช่ปลาชะโดจะเป็นปลากระสง
ไม่ค่อยกล้าจับเลยอะเออจับเถอะ
เหมือนปลาชะโดครับเหมือน
เหมือนงูเลยอะ
เหมือนปลากระสง
โอ้มันกินเข้าไปเลย
กัดลึกด้วย กัดลึกด้วยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยว
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวตากล้องแก้ให้
เหมือนงูเลยอะ
เหมือนงูนะลายเหมือนงู
มีปล่อยเม็ดด้วย
มีปลากระสงเข้ามาด้วยหนึ่งตัว สวยสวยมากโอ้โหมีฟองด้วยไอโดหรือเปล่าไอโดจริงๆด้วย มีฟองมีฟอง ชะโดจริงๆด้วย
ตัวนิดเดียว ชะโดเว้นเหรอเว้น
ชะโดแว้นชะโดแว้น เข้าลึกไหมกิดกันลึกไหมไม่ลึก แก้ง่ายหน่อย ตึ๊บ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  อันแน่ จะจมก็ไม่จม วัวก็ร้องอยู่นะครับ ร้องใหญ่เลย
โอ้ มันหลงจ้ะแม่
อ๋อที่มันร้องมาเลี้ยงมันเรียกลูกมันครับดูนู่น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 
เรียกลูกมัน โอ้โหเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ลูกหาแม่ไม่เจอ อ๋อไล่ตามกันเลยดู นู่นแม่มันก็วิ่งมา สีดำนะครับ สงสัยแม่กำลังเอ็ดลูกอยู่ ไปเที่ยวไหนมา ฮะ ต้องให้ตามหา ล
โอ้เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
องเรียกกันใหญ่เลย
น่ารัก ไปถึงก็กินนมเลยนะ
จมเลยไม่จมเลย เอ้ยยังไงวะตัวนี้ ตึบตับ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  โอ้ย
อืม
โดนสักทีเถอะ โอ้โหลีลาอยู่นานเลยอะ ตึบตับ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 
ว้าวตัวใหญ่
ได้จนได้นะ กินแบบเด็กๆตั้งนาน
ไม่ได้
ตึบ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  เรารอจังหวะให้มันเริ่มจมหน่อย จะได้รอดึง
ก็มันกินแล้วมันเงียบไง
เนาะ กินเหมือนเด็กอะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ว้า กัดลึกไหมครับ จับคันเบ็ดก่อนหันไปจับคันเบ็ดก่อน ไหลแล้วไหลแล้ว โอเค แก้ปลาก่อน ไปแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
อืม
จมไม่บอกไม่กล่าวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ตัวใหญ่อ่ะ
จมไม่บอกไม่กล่าว ม่านจริงๆ
สงสัยวันนี้มันชอบเสื้อไง
มันชอบไอชุดกันน้ำใช่ไหม เลยเข้าดีจังเลย แต่เสียดายแค่ตัวไม่ใหญ่นะครับวันนี้
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่แบบว่าไซส์ตัวครึ่งกิโลอย่างเงี้ย วันนี้ก็จะเป็นไซส์แบบ
เบบี้
สามตัวโลเนี่ยเนาะ งดก่อนนะอาจจะเป็นไซส์บางที
มันแล้วแต่มันจุดแล้วแต่ฝูงปลาด้วย
ใช่แล้วแต่บางจุด แล้วแต่บางจุด บางจุดนี้ตัวหนึ่งนี่เกินครึ่งกิโล ยังไง
เห็นไหม
เห็นนี่จะลากไปแล้วน่ะ เอ้ยมาแล้ว
สวย
สวยงามสวยงาม
สวยงาม
มาง่ายดีเนาะ
ปลานี่กินง่ายนะคะไม่ค่อยระแวง
แต่คือเจอเหยื่อแล้วก็กินเลย แกะยาก บางตัวกินลึกบางตัวกินไม่ลึกนะครับ อุ้ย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 จมไหม้
โอ สวยสวย
จมไหมจมไหม อุ้ย
โอ้
สวยยังไง
อย่างงี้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  เบ็ดมันหนักพอเบ็ดมันหนักอ่ะมันลื่นใช่ไหม
ยังไงยังไง
มันก็เลยเบ็ดก็เลยไม่เข้าไม่โดน
อ๋อ โอเคโอเคโอเคแก้ตัวให้ดูดี จมสวยนะเมื่อกี้นี้
สวย
เอาไหมเอาไหม อาจจะผิดจังหวะ ไอตัวเดิมหรือเปล่า อุ้ย
โอ้สวย
อุ้ยโอ้
สวย
นี่มันต้องจมแบบสวยๆแบบนี้ โหทุ่นแบบปิ่มเสมอน้ำเลยอ่ะ
ใช่ เหมือนอมไงเหมือนมันอมอะนะ
เออ เออ นี่มันต้องอย่างนี้เลย
อันนี้คือเฟี้ยงแล้วกินเลย
ถ้ากินเลยก็กินไม่โดนดิ
เออใช่
<laughs>
<laughs>
โอเคเดี๋ยวรอตกใหม่ นี่กินแต่คันนี้คันเดียวหรือไงเนี่ย เฮ้ยคันนู้นจะจมลาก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  เฮ้ยไปแล้ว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 เออโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย อุ้ยตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สองสวิงสวิงสวิงเอาแล้ว โอ้กำลังคุยเลยเอ๊ะกินแต่คันนี้คันเดียวหรือไงเนี่ย แม่มาสองเฮ้ยคันนู้นคันนู้นลากคันนู้นลากอีกแล้ว จุ๊บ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  โอ้ไม่ทัน มาวะ
อย่าจับปลาสามมือสิมีแค่สองมือ
มาวะ มาวะ
โอ้
เฮ้ยแต่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะ
ตัวใหญ่ใช่
ใหญ่ขึ้นหน่อย
นี่
ใหญ่ขึ้นหน่อย
เกือบหลุด
นี่กัดดี
เกือบหลุด
กัดลึกปะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราต้องรีบตกต่อเดี๋ยวฝูงมันหนี
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งถ้าหลุดนี้โอ้โหยิ่งเครียดเลย
ถ้าหลุดเครียดไมเกรนขึ้นหัวเลย ใจเสีย
เอามาตกต่อตกต่อ อุ้ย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  เขาเป้าเป๊ะเลย โอ้โหตอดตึ๊บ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 ตอดง่ายอ่ะ เอาดิ้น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 จังนะครับเฮ้ยอีกคันนึงคันนึงคันแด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 งจม เอ้ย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  มาอีกแล้ว
โอ้
มาพร้อมกันอีกแล้ว ม่านไม่รู้จะม่านยังไงแล้วจุดนี้ ไม่อะมาโดนบอมจริงๆแต่ว่าโดนฝูงอะแต่แค่ว่าตัวไม่ใหญ่มากนั่นเองเนาะแต่ก็โอเคแล้ว
แต่ว่าตรงนี้เราตื้อไปนานแล้วไง
ใช่ เอาง่ายๆคือเราตึงแต่เช้าอะจนตอนนี้บ่ายอะ มันเพิ่งจะเริ่มมา ตอนเช้าได้แค่ 3-4 ตัวอะไรเงี้ย
ย้ายไปหลายที่อะเมื่อเช้าอะ
ก็ให้มันคุ้มกับรอคอยการรอคอย ยังไงยังไงตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้ย กระโดดตัวลอย แม่นึกว่ายิมนาสติก
โหปลาเขาดีจัด
กระโดดตัวลอยเลย ตอดปุ๊บโดนดิ้นพับ เมื่อก่อนเราเชื่อว่าเป็นที่อากาศครึ้มปลาไม่กิน ตอนนี้เราคิดผิดไปแล้วครับ อาจจะเป็น
แล้วแต่บางวัน
บาง ใช่ อาจคือบางพื้นที่ด้วยแหละเนาะอาจจะมีส่วนด้วย คิดว่านะครับ แต่บางวันมันครึ้มจริงๆปลามันไม่กินจริงๆอย่างวันนี้มันมีแดดสลับเมฆอย่างเงี้ย แดดหุบเข้าหุบออก
วันนี้ถือว่าอากาศดีแต่ว่าร้อนอบ
ใช่มันร้อนอบๆอยู่ถึงจะไม่มีแดดก็เถอะ เฮ้ยจมปลาลากไปแล้วปลา โอ้โหลอย้
โอ <laughs>
มัวแต่มองคันอื่นอยู่ เฮ้ยเอ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าโถ่กระแทกหัวแล้วตายแล้วมั้ง
อุ้ยร้อน
<laughs> อุ้ยเฮ้ยนี่มันปลากระมัง
ใช่ค่ะ
ปลากระมังเข้ามา อะไรนึกว่าปลาตะเพียน
ไม่ปลากระมัง
ใช่
แต่ว่ามันสวยเนาะแล้วทำไมปลามันเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่รู้ครับ <laughs> ปากมันแปลกๆอ่ะ นะมันดูเหมือนปลากระมังเลยใช่หรือมั้ง
สวย
เราก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องปลาเท่าไหร่
ปลาสวย
ไม่กระแทกดังปัก น็อกทันทีครับขึ้นบกทีน็อกเลย
ปลาตะเพียนตัวเบ้อเลย นี่นะคะปลาที่ปันตกได้ในวันนี้นะคะอย่างเมื่อเช้าอ่ะปันย้ายไปต้องหลายจุดเลยนี่ปันอยู่ตั้งแต่ นู่นนะคะ ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วก็จนมาเจอจุดเนี้ยก็เลยได้ไปหลายตัวนะคะอย่างที่บอกว่าปลาไม่ได้กินดีทุกจุดนะคะต้องหาเดินหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะพอเจอจุดก็ตื้อไปยาวๆเลยค่ะ ก็ปันก็ นี่ในขนาดนี้นะคะ ตอนแรกว่าปันจะไปหาแม่แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วปันจะกลับบ้านแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตาม แฟนเพจให้ปันปันด้วยนะ ชื่อว่าป่าเขาเราธรรมชาติค่ะสำหรับคลิปนี้ปันลากลับบ้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย